สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้เป็นวันพระครับผมถือว่าเป็นมื้อสันวันดีพาพี่น้องมาเอาบุญครับผมและก็ทางช่องบุญกุศลก็ถือว่าเอาบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาชมสถานที่ของพระธุดงค์หลวงปู่พรหมเนาะครับผมเป็นพระธุดงค์ ปีกวิเวกตลอดชีวิตก็ว่าได้ครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นบุญอันอย่างยิ่งครับที่ได้มาพบภูมิอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับผมหลังจากนี้ทางช่องก็มีน้ำปานะและก็ ของมาถวายเล็กๆน้อยๆครับผมฝากกดติดตาม Subscribe ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องในเด้อครับผมครับเรียนเชิญทุกท่านครับผมเข้าไปกราบสักการะปู่พรหมพระธุดงค์นำกันครับท่าน
ลมนี่ก็ พัดไปพัดมาบ่คือลมธรรมดาเด้เหงื่อออกเนาะ บ่คือลมธรรมดา ลมธรรมดานี่เพิ่นแล้วลงป่าป่ามันแล้ว นอนน้ำป่าป่าไปแล้วบ่ เย็นดี
สวัสดีครับเสี่ยโป้งครับผม วันนี้เสี่ยโป้งท่าบอกัมาครับผม กราบนมัสการครับปู่ ครับ ปู่ครับ ครับสายบุญ ครับผมแล้วก็บุญพลาครับผมร่วมกันมาครับ
ฮ้อนฮ้อนเออเจริญเจริญ
ตอนนี้ ครับผม นิมนต์ให้พร FC นะครับผมครับผม
ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
ครับ ให้ผู้อยู่ทางไกลได้ยินนำเนาะปู่เนาะ
ผ้าก็ใส่บ่ได้ หัวโปกบ่ได้เหือแตกหยาบเลยได้ผ้าก็ได้ <laughs> ให้ก็งูได้กันฮ้อน จังใดถึงเวลา
ครับ
ก็จะบอกว่า มันสิฮ้อนจัดสิมีชีพอยู่ว่าซั่นดอก
ครับ นี่ขนาดมาหน่วยเดียวได้ปูเนาะ
พ.ศ. 69มันสิฮ้อนจัด
ได้ยินข่าวว่าเอามาหาหน่วยพุ่นนี่เขาเจ้า
ตั้งแต่ 67ปีละไป
ครับ
68ปี
ครับ
เขาวางสิพ่อใหญ่ เขาว่า มันสิแรง3 ปีพุ่นเด้
ครับ
เมื่อคืนวานหรือคืนเมื่อคืนนี่เมื่อคืนคืนวานนี่หรือเมื่อคืนนี่ล่ะ
ไอ้
เริ่ม
เทวดา
บัดเขาสิแรงทั่วโลกเลย 3 ปีเออ
เพิ่นมาบอกบ่ปู่ เทวดามาบอกบ่
ฮะ
อันผู้ใดบอกครับผมว่าสิแรง3 ปี
ห่วย คือบ่เป็นเทวดาบ่
ที่ครับผม
เออ มันสิฮ้อน3 ปี ผมว่ามันสิฮ้อน3 ปีมันสิแรง3 ปี
ครับ
ฟังเบิ่งเด้อ ฟังเบิ่ง มันสิแรง3 ปี ที่แรก ที่เด้อก็ฝันให้ฟัง มาขอต้นเขาอยู่ฝั่งซ้าย เพราะว่าคอย วานต้นเขาไว้ เกิดมาขอต้นเขาด้วยไปปลูกซะห้าง ปลูกจะห้างเอามาถวายคอย มาในต้นเขาแล้วเกิดเป็นสามต้น เป็นสามต้นเนี่ย
ครับ
เป็นสามต้นเลย มีสามห่วงอีก ห่วงละเม็ด เม็ดนั่นก็เกิดเป็นต้นอีกสามห่วงสามเม็ดเกิดเป็นต้นอีก
ครับ
ต่อไปเกิดเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นสามต้นเป็นห่วงสามห่วงเป็นเม็ดสามเม็ด ยะว่า เป็นไว้ ก็จำบา จะได้บ่อันนี้นิมิตเนาะ
ครับ
มาในมียายหนึ่ง คนสิบอก คนที่แก่เติบอยู่ดอก ถ้าเป็นคนเฮาอยู่ประมาณ60 70ไปละเอากันมาถวาย100มาถวายละ ได้รับ หลวงปู่ว่าซั่น มันสิแรงอยู่3 ปีได้ว่าซั่น มันสิแรงอยู่3 ปี บอกเรื่องนี้รถ กราบลงเรื่องนี้เลย อย่า แต่ว่า ขั้นสมมติว่า เลข เข้าไปเรื่อยอยู่ดิ
ครับ
แรงอีหลี
ครับ
แรงอีหลี3 ปี
แรง3 ปีก็สิบ่แม่น 38 บ่ปู่
ขั้นเลขเขา บ่เข้าแปลว่าบ่แรง แปลว่าบ่แรง3 ปี นั่นแหละ
3 ปีก็38ละปู่เนาะ
แต่ว่าที่แรงนี่เราคอยเบิ่งอยู่เลย
มื้อนี้วันพระพร้อมไหม
คอยเบิ่งอากาศนี่เลยเบิ่งสถานการณ์คอยว่าสิแรงอยู่ดิ
ครับ
เพราะว่า บางเมื่อคึมมาคึมมาเมื่อคืนนี่ก็ประมาณ 2-3 ทุ่มฟ้าห้องคึม มิดอ่อนซ้อนเมื่อวานนี่ก็ปิกแปกปิกแปก โอ้ แรงแท้ว่าซั่นดอก แต่ว่าเฮากะ เรื่องอาบสินฟ้าอากาศก็จ้างหัวมันเลยเนาะ
ครับ
เฮากะต้องการตัวไผตัวมันเลย
ปู่ อันนิมนต์เว้าอันเกี่ยวกับอัน พุ่นล่ะเทวดามองที่พรหมซีอันนี้พรหมซีสั้นอยู่ทางขวามือบ่ปู่ว่าที่ไปเกิดนั่นน่ะ นรกสวรรค์น่ะพรหมซีสั้นทั้ง
โอ้นรกสวรรค์
ครับผมนั่นล่ะมองหันล่ะเว้าสู่ฟังเนี่ยผมสงสัยมองนี่ผมก็เลย
มันบ่ได้เป็นจังซั่นดอก
ครับ
มันบ่ได้เป็นจังซั่นดอก
ครับ
นรกสวรรค์ สวรรค์มีจริงนรกมีจริงแต่ว่าก็ว่าบ่ได้มันไป ติดอวดอุตริ
ครับ
มนุษยธรรม
เป็นอาบัตินี้อวดอุตริ
ครับ
ปฏิมนุษยธรรม
ที่บ่มีในตัวคนบ่เห็นนำ
ครับผม โอ้โอ้โอ้เพิ่นบ่เห็นนำ
บ่ได้ อุตริ
ครับ อันเดี๋ยวผมอนุญาตตั้งนี่ใกล้ๆนะเสียงบ่ค่อยได้ยินไหมปู่ครับผม
เพราะว่า ที่บ่มีในตัว
ครับ
เพราะว่ารู้เฉพาะตัวเอาละพรก็แล้ว
ครับผมครับ
สเปพุทธาสุขิตาตุสัพพะธัมมาอุปทาสัพพะสังกปาตุหังวตุสัพพะทรังจันเต ท่านทั้งหลายที่ได้ทานขอให้สายจงสิ่งสิ้นความสุขการมาว่าชาติที่แล้วชาติหน้าตลอดชาติอย่างเย่งจะลงความพ้นทุกข์ทั้งบรมสุขปฏิภาณพุทธข้างหน้านุนเถิดทางปฏิทางตุมังเจปเมวัจปิจตุสัพพิปริสังปาจโตปรัสโสยถานิโสติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลกเวราจตุมาเทพวัตวัตลายโยสุขีติกายโกภวะอภิวาทนาสิริเจจังพุทธาปัจจยโรจตโรธรรมาวัตติอายุโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุ
ปากกระบอก ปากกระบอกทอง
ครับผม
เพราะว่าเสียงมันบ่มีเล่นโอ้บ่มีแขวบ่ได้กล่องเสียง
อัน ครับ
ก็เลยบ่ ทอง
ครับปู่อันพ่อใหญ่กุล่าเนี่ยมาเล่นน้ำอีกบ่พ่อใหญ่กุล่าครับผม
ฮะ
พ่อใหญ่กุล่าได้มาอีกบ่ครับผม
ว่าแต่สิมาอยู่แล้วบ่เห็นจักเทื่อ
ครับ
สงสัยสิ อาจยางอื่นบ่เว้าสู่ฟังดอก อย่างบ่เว้าสู่ฟังสงสัยสิแลกหน้ามากบ่จัก
ครับ
เพราะว่าพวกนี้เป็นโชคนิรมิตเนาะ
ครับ
เก้าเจ้าสีนิรมิตเปียก็เป็นแต่ว่าก็ว่าจะมาแต่ พระฤาษีศิวะก็ว่าสิมาอยู่หนา
ครับ
แต่ว่าพวกเงินเต็มอยู่หลายอยู่ เมื่อคืนนี่ก็ เราไปฟัง คืนนี้
โอ้คือดีแท้ปู่
เราไปฟังอยู่
ครับ
ว่าได้เป่าแคน เขาบอกว่าเอาบักนั่นบักนี้มันเอาแคนไปนำ ให้เขาเป่าให้ฟังบ่เอาไว้เลยมันตายแล้วไอ้แคนนี่มันนะ ตายหลายปีแล้วละ เป่าแคนลำคืนเป่าแคนกับลำเมื่อคืน ให้ฟัง เอาไปมาลำหน่อยๆเป่าแคนหลายๆไปเป่าแคนเลยเสียงเดียวโอ้ย บ่มวนบ่มวน จ่ายแต่เสียงเดียวว่าจะดอกไปเขาก็ได้เช่าไป ก็น่าคิดอยู่เด้พ่อใหญ่
ครับ
น่าคิดอยู่ วันหรือบ่น้ำมาหมู่กิน บอกโดนโดนบ่ลืมบ่น้ำให้กิน ฮะ มันนี่บ่ลืมดอกเพิ่น
ครับโอ้ในน้ำ ไอ้ศักดิ์สิทธิ์จากปู่ละบัด โอ้สุดยอดครับผมในน้ำศักดิ์สิทธิ์จากปู่พุละขวด ครับผมกับเสียโป่งจากทบครับผม
ขาดอะไรก็บ่คือ บ่ก็ได้แต่ว่าบ่ขาดน้ำใจว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ครับ
น้ำใจน้ำกินน้ำใช้
เออเว้าพื้นน้ำปู่
นั่นล่ะ
อันบางสำนักเนาะ ก็บ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกบางสำนักนั่นน่ะพอมันมาฮอดหม้องน้ำคือพ่อพอดี
อืม
เพิ่นว่าบ่เกี่ยวบ่เชื่อเรื่องน้ำมนต์นี่มันเป็นจังไดน้ำมนต์มันมีจริงบ่ปู่
นะแต่ว่าน้ำมื้อนี้ก็พอสู้ได้แต่น้ำใจแล้วโอ้บ่ไหวเนาะ
คือปู่น้ำมนต์นี่มันมีจริงบ่
อืม
จังเอาน้ำให้กันจังซี่เนาะผมคิดพ้อพอดี น้ำมนต์นี่มีจริงบ่ครับผมมันศักดิ์สิทธิ์แท้บ่
ห่วยเฮ็ดจังได๋ค่อยสิฟังกับพระเจ้าดีๆชัดๆเนาะ
ครับ
พยานพระเจ้ารำคาญจังซี่
เว้าสู้ หมอบ่รำคาญหรอกครับผมกระจ่างแจ้งให้แน่
อยากฟัง
ครับผม
นั่นมาอยากรู้เรื่องแกดีๆนะ
กับบางสำนักนี่บ่เอาอิติปิโสบ่เอาชยันโตบ่เอาชินบัญชรหรือว่าคาถาใดที่มัน
พระบาท ฮะ
ศักดิ์สิทธิ์นี่เพิ่นว่ามันเป็นคำแต่งใหม่นี่มันเป็นจังไดเว้าสู่ฟังกันนะปู่ แล้วเลยปู่บ่ได้ยินจ่อย
คอย ข้าดอกกับพระเจ้าก็กระ จักสิว่าจังได๋จังจะเดาไป
ครับ
ถามมาน่ะ
ครับผม
ตั้งแต่ก็บ่ถึกแล้ว
ครับผม เอาไม่เนาะปู่เนาะอันน้ำมนต์นี่บางสำนักเขาเจ้าว่ามันบ่มีจริง น้ำมนต์นี่เว้าสู่ฟังแหน่เกี่ยวกับน้ำมนต์ เนาะน้ำมนต์เนาะบาดนี้บางนั่นเพิ่นว่ามันเป็นคำแต่งใหม่เกี่ยวกับพวกคาถา อิติปิโสหรือว่าชินบัญชรหรือว่าชยันโตพวกนี้นี่ หรือว่าสัพพีนี่แหละขั้นพื้นฐานเนาะพวกอายันจโขหรือว่าพวกอันนี้เพิ่นบ่เอานี่มันเป็นจังไดปู่เว้าสู่ฟังแหน่
อะไรบ่เอา
มันมีจริงหรือบ่มีจริงคำพวกนี้
อะไรบ่เอา
<laughs> มันมีแท้บ่ปู่อันน้ำมนต์นี่สมัยพระพุทธเจ้ามีบ่น้ำมนต์ค้รับผมเว้าสู่ฟังแหน่
โอ
พอรู้บ่
ซุมื้อนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงตัว
ครับ
เปลี่ยนแปลงไปเบิด เฮาก็ สิ ยืนอยู่อย่างอยู่ของเก่า ที่เก่าหั่น เราเก่าเฮาก็ บ่มีตัวอย่างบ่ได้เฮาต้องไปตัวอย่าง บุคคลที่ พาไปในทางดี ผู้ใด ไปในทางบ่ดี เฮาก็บ่ตัวอย่าง จังว่าคนซุมื้อนี้ มันขาดตัวอย่าง
ครับ
ขาดตัวอย่าง แต่อย่างเจ้า เป็นตัวอย่างที่ดี น่าเสียวว่าเป็นตัวอย่างน่าสินำให้นำทางนำคนบุคคลผู้นี้จังซี่ล่ะ แต่ว่า คนซุมื้อนี้ มันบ่ได้ถอยหลังนี่มันดันหน้า
ครับ
มันก็ได้พลาดๆผิดๆผิดๆพลาดนี่แหละเพิ่นสิทำให้ เข้าใจกันเพราะว่า ไผก็ว่าไผไผก็ว่าไผ โรงเรียนเขาก็บ่มี <coughs> บ่ได้เข้าโรงเรียน ถ้าอยากได้หยังนำเฮานี่นำเฮานี่อยาก ทำงานนำเฮานี่ ให้ไล่เฮา อันนั้นถือว่าควรได้บอกตัวอย่าง ทางที่ดีเนาะ มันก็ต้องออมทอมกันได้ดีค่อยอยู่ร่วมกันได้เนาะ
แม่นครับ
คันบ่ออมทอมก็บ่ได้มันอยู่ร่วมกันบ่ได้เนาะแม่นบ่เจ้าว่า
ครับ ครับผม
ออมทอมกัน เดินทางนี้ดี เฮ็ดจังซั่นดี แต่ว่าบ่ได้นำเอาตัวผู้ที่ว่าผู้นั้นเฮ็ดดีเอาตัวอย่าง ทำลองมึงเป็นจังซั่นก็เป็นจังซั่น นิสัยหว่าเป็นนิสัยดอกฮะ แต่ยาวทีนี้ โอ้ยาวยาว คันบ่ถึง มันก็ว่าความเก่าบัดนี้บางมอง
ครับ
ความเก่า เช่นอย่างกับเจ้าสวดแทนโตเนี่ย กับ อหังสมานพุทโธว่าพอสุปฏิปันโน มาแต่สุปฏิปันโนอย่าง รู้แล้วรู้แล้วจริงแล้วอันนี้เป็นคติเตือนใจเด้ สุปฏิปันโนสุปันโนยน รู้แล้วพระสงฆ์ต้องเป็นผู้ห่างจากกิเลสรู้แล้วเขาก็เศร้าเขาว่าฮู้ แต่เป่าแค้นนี่ โอ้ยจะว่าจังได๋บ่ล่ะ <laughs> เป่าดอโอ้ย บ่ม่วนบ่ม่วนบ่ม่วนก็เศร้าไปจังซี่นะ
ครับ
คันว่าบ่จริง มา เป็นประสาทบ่จังซี่ ประสาทมันเป็นจังซี่บ่บ่แม่นนะเขาว่าบ่แม่นบ่แม่นของจริงเขาว่าจังซี่ เอาไปมาก็เลย คันอะไรมีสาระ น่าสิเป็นคติของได้ แต่บ่ให้เว้าอยู่ ทั้งเที่ยเพิ่นก็ว่าเขาก็ว่าโอ้บ่ได้ยินบ่ไม่นอนหลับแล้วได้ยินอยู่ได้ยินอยู่นั่นบ่ได้ยินอยู่บ่ได้อยู่มันก็น่าเชื่อทีเด้ บ่เชื่อแต่วันบ่เชื่อก็ คันบ่ได้บ่เชื่อมัน ประสาทนี่มันสินำความของเฮา เฮาเว้าบ่ได้มันสิเว้าไปนำคนอันนี้ประสาท <coughs> คิดเท่านั้น เว้านำเฮาไปเอาความเฮาไปเว้าอันนี้โรคประสาท คันถ้ามันจริงนี่เขาบอกเขาเศร้าเขาเศร้าโลด ของจริง มันก็น่าเชื่อดิแต่พอ น่าเชื่ออยู่ แต่ว่า เชื่อหลาย เชื่อหลายอีหลี ยังจะเมื่อคืนบ่ได้ยินขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ทำวัด เดี๋ยวนี้วันพระแล้วเด้อ มื้อนี้วันดับ อย่าตั๋ว คันตั๋วนี่ หลวงมันไปคือวันเด้อเจ้ เป็นจังซั่นเด้
ครับ
ให้ว่าแต่เฮานี่ใช้ปัญญาซอกคนบ่อยากเอาตั๋ว มันสิได้อีหลีบ่กุดเนี่ย วันพักเนี่ย เขาเจ้าก็ว่า บางใดก็สร้างเขาเจ้าดอก แต่ว่าเฮาเฮ็ดจริงก็แล้วดอก
ครับ ครับแม่นครับปู่
<laughs> บางใดก็สร้างเขาเจ้าเฮ็ดจริงก็แล้วดอก
ครับ ครับผมได้ครับผม
เขาเจ้าอยาก
ครับผม
เจ้า แต่ว่าก็บอกผู้ใดว่า เขาถือมาได้สัจจะบอกทุกคน สัจจะว่าไหนเอาของซั่น
ครับ
บอกแล้วบอกแล้วเฮ็ดโลด คันเว้าสิบ่เฮ็ด บอกใครผู้ใดนะบอกให้เพิ่นโคราช คันเว้าบ่เฮ็ด หมู่เจ้าแล้วสิเจ็บโตว่าซั่นนะ <laughs> หมู่เจ้า กับความหวัง อาศัยความเป็นมีความหวังตั้งความหวังนี่กับข่อยได้ว่า
อืม
คันว่าเจ้าบ่มีสัจจะระวังความหวังจะพังได้บอกกันนั้น แต่ว่าข่อยบ่ได้ตัว
ครับ
เขาตัวข่อย ข่อยก็ตัวไปบ่ฮอดพระเจ้าเพราะว่าข่อยบ่ฮู้ ฟังดีแล้วบ่ฮู้อีหลีเด้
ครับ
คันเขาบ่บอกบ่เว้าเดี๋ยวบ่มีทางเว้าเลย เขาบอกเขาเว้า จะว่าการใช้ผู้ใดไปบ่ได้ก็ได้ ใช้ผู้นี้เราก็ไปเฮ็ดบ่สร้างมันได้ ก็ได้ นี่อาศัยผู้นี้ ที่ไปสร้างได้4วัดสิบ่ได้เปลืองไทบ้านเด้ <coughs> บ่มีแต่หมู่นี้แหละใส่กันใส่กัน แต่ว่า บ่มีศรัทธาแต่โหขึ้นตัว ขึ้นดีๆผู้บ่มีศรัทธาทุก บ้านก็สร้างบ่ได้ บ่ได้ บอกได้ก็บ่ได้ผู้มีศรัทธาบอกผมเดียวต้อยบาทเดียว ที่จูงไปเลย ขึ้นเบิ่งอัน ตอนนั้นเจ้าสิมาแล้วว่า ข้อยอยู่เพีย ถ้าพุ่นขอบอกว่าให้ไปพัฒนาเจ้าผู้พุ่น เจ้าบ่ทันเห็นหรอกเนาะ
ครับบ่ทัน
มึงโดข้อยอยู่เพีย พุ่นเหรอ ยังไงจิตเข้าไปพุ่น จิตเข้าไปเลย เขาเจ้าเห็นพอเที่ยงเลยล่ะ เขาเจ้าบ่สอนตัดทิศลาเนี่ยน้องปู่บอกเขาไดน้องปู่บอกเพิ่นตัวใดว่าซั่น บ่ได้ไปว่าบ่ไปจังไดเขาถามดีก็ยังว่าซั่น ก็เลยบอก07นะว่าซั่นดอก บอก07หรือว่า17 17ที่07นะ มาว่าเขาเจ้าได้ว่าซั่นว่าไปละเทื่อนึงแล้ววัน เขาเจ้าก็ตั้งเธอเลยอีกว่ามันข่อยไปคือเก่า ว่ามันข่อยหอบ ข่อยยานไปคือเก่า แต่ว่าไปกับตะโกราช เขาเจ้าได้หลายบ่ว่า07ว่า โอ้ได้หลายตัวว่าซั่นคือบ่ขอให้ทางในว่าซั่น ได้ไปแต่มันนิ่งไปถึงมันบ่เจริญดอกว่าซั่นดอกฟังสิแล้วบ่เจริญดอก มาอยู่น้ำแนว โอ้ บ่มาเร็ววะ <laughs> ได้เลยนะ น้ำปูกันเด้น้ำปูเขาก็ไปกันเด้ บ้านนี้บ้านนั้น บ้านโยธาเขาก็อยู่พ้นที่ธาตุ เขาก็มาโยธา มาคือกันมาบอกเลขอบต ว่าเดี๋ยวออกตได้หลายไปได้170,000ว่าซั่น แม่มาบอก มาอบตลูกผู้ขาย มาถามรถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็อยู่ยังอยู่ที่เดียวว่าซั่น ยังอยู่43ว่าซั่นออกมาออกเจ็ดบ่มาใกล้ซ้ำมึงเด้อ <laughs> ห่างเลยว่า นี่ล่ะ นั่นมันเป็น น้ำดวงประสานกัน ดวงประสานกัน ดวงคือจังเจ้าดวงขอกับคอย ประสานกัน ไปได้ ไปหลายเด้ แต่ข้อยก็อยู่พี่แหละแต่ว่าจิตไปพุ่น แขนเป็นตัวเป็นตัวอยู่พุ่น แต่ว่าบัดสิมา ตามพวกกัน มันเราว่าเอาไปยังไงแล้วว่า ย่างหันย่างนี่หายว่าไปรถว่าซั่น หลวงพ่อหอได้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าเฮาจะวางซั่นนั่นจิตโตซั่นเนาะ บ่ใด ซื่อสัตย์บ่ใดสุจริต มีสัจจะ จิตข้อยอยากไปตัวว่าซั่นเนาะ ก็หลายบ้องอยู่เด้ว่าซั่นเนาะ ขึ้นเบิ่งพุ่นอ่ะ บ้านบางทองมาเพื่อระวังหนองบัวพุ่น จิตข้อยต้องไปว่าซั่นเนาะ ไป คันออกจากกันแล้ว ย่างลบพันลบนี่ถึงบอกว่าแล้วบอกไปมา หายใจว่าซั่นก็จะว่าว่าซั่นนั่นแหละว่า มันสมพงษ์กับตัวว่าซั่นเนาะ จังว่า ผู้ใดมากันคันว่าไปบ่ได้กันนั่น ตั้งมันสัจจะเด้อ บอกกันนั่นเด้ อย่าหวังอย่างเดียว ก็หวังเลข ผล มีแต่ความหวังอยากได้เงินได้ทองแต่ว่า ความคิดไว้ว่าสิซอยเรือนั่นนี่บ่ซอย มันจะเอาบ่เจ้าเด้หล่นเลย บอกก็บ่ซื่อตัว ก็มีสัจจะก็ตั้งมั่นในสัจจะ โลดตรงไปตรงมาเลย แต่ว่าเว้าเรื่องอื่นบ่ได้ เพราะว่าได้เราในวาระ ได้คอยแสดงธรรมแล้วอวด แสดงธุดงค์งานธุดงค์นี่มันอวด
ครับ
สิ่งบ่มีในโตพระพุทธเจ้าบอกแล้ว
ครับ
สิ่งบ่มีในโต ให้รู้เฉพาะโตให้เห็นเฉพาะโตเพิ่นบอกนะ เจ้าก็เรียนอยู่เนาะ ให้ทำตีพี่ จังว่าเฮานี่คันตา ความคิดการกระทำนะ ให้มันไปเสมอกัน เพราะว่าด้านนี้ ถ้าขอยเฮ็ดมาเนาะ ว่าจะได้เติบอยู่จ้ะ จะได้เติบอยู่ จากความคิดทีนึง การกระทำเป็นนึง โอ้เฟิด <laughs> ยังว่าได้บอกกับเทวดา บอกกับเจ้าอีดี
ครับ
เขาเจ้าก็บอกกับเจ้าอยู่ แต่ว่า รอฟังเบิ่ง คันว่าเจ้า มี เพชรเรียน ทุกอย่าง มันสิย่างนำก้นหมู่เจ้าเลย ย่างก้นตลอดโลด